สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ Kru Sunny ไลฟ์สดจากประเทศอังกฤษนะคะ วันนี้มาทักทายทุกคนเช่นเดิมค่ะ เพจ Kru Sunny อังกฤษนะคะ ให้ความรู้เรื่องศิลปะการใช้ชีวิต จิตจักรวาล และก็กฎแรงดึงดูดค่ะ วันนี้นะคะ สวัสดีทุกคน ถือเซลฟี่นะคะ ไม่ได้สวัสดีแบบไทยๆนะคะ ครั้งนี้นะคะเป็นครั้งที่ เก้าสิบ แล้วค่ะ ครูเดินทางมาได้ เก้าสิบ วันแล้วนะคะ ก้าวข้ามความกลัวความประหม่านะคะ แล้วก็ ออกมาไลฟ์สดได้นะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ เก้าสิบ แล้วค่ะนะคะ ก็จะมาให้ความรู้นะคะ แบ่งปันประสบการณ์นะคะ ทุกคนเช่นเคยค่ะ วันนี้ครั้งที่ เก้าสิบ ดีใจกับตัวเองนะคะ ที่มีวินัยนะคะ วันนี้มาแบ่งปันเช่นเคยค่ะ ไลฟ์สดจากประเทศอังกฤษนะคะ ใครว่างเข้ามา ฟังออยู่เป็นเพื่อนกันได้นะคะ ค่ะ วันนี้ครูจะมาพูดถึง ใครนะคะ ที่มีสิทธิ์ใช้กฎแรงดึงดูดได้ นะครูเคยสงสัยค่ะ ตอนที่ยังไม่ได้เรียนรู้เรื่องกฎแรงดึงดูดนะคะ ก็เคยเห็นคนที่เขาประสบความสำเร็จ แล้วก็ออกมาเป็นสร้างตัวตน ในโลกนะคะ โซเชียลสื่อโซเชียลทั้งหลายนะคะรวยกันได้หลายร้อยล้านนะคะจากที่มีเงิน ยี่สิบ บาท หรือบางท่านนี่แรกๆนี่ออกมาแบบ เอ่อ no name จนตอนนี้มีชื่อเสียงนะคะ ครูก็คิดว่าคนที่ใช้กฎแรงดึงดูดได้เนี่ยคือคนที่รวยแล้วเท่านั้นนะหรือคนที่มีฐานะแล้วเท่านั้นนะคะ พอมาศึกษาแล้วก็มาอ่านหนังสือของคุณรอนดาเบิร์นแล้วก็มาเรียนรู้นะแล้วก็ นำมาใช้เนี่ย เข้าใจมากขึ้นนะคะ ก็อยากจะมาแบ่งปันนะคะ ใครที่ยังใหม่ในเรื่องกฎแรงดึงดูด แล้วก็ ยัง เรียกว่า beginner นะคะ และยังไม่เข้าใจตรงนี้นะคะ วันนี้ครูจะมาแบ่งปันค่ะ กฎแรงดึงดูดเป็นกฎธรรมชาติ law of attraction นะ ทุกคน ใช้ได้หมดนะ ใช้ได้หมดเลยค่ะ ทุกคนไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่ คนแก่ทุกคนที่เป็นมนุษย์นะ แม้แต่ สัตว์เขาก็ใช้นะคะ คือมันเป็น กฎแรงดึงดูดเนี่ยเขาใช้ จากความรู้สึกของเรานะ เขาทำงานตามความรู้สึกของเรา ตามความคิดของเรา ความคิดเราเนี่ยค่ะจะไปกำหนดอนาคตนะ แต่นี้เนี่ย ในหนังสือนะคะเขาพูดไว้เลยนะคะ ครูไม่ได้มโนเองนะคะว่าเออกฎแรงดึงดูดใครใช้ได้บ้างใช้ได้ทุกคนเหรอนะ ในหนังสือของคุณรอนดาเบิร์นเขาก็พูดไว้เลยนะคะ เป็นภาษาอังกฤษ No matter where you come from, no matter who you are, no matter your circumstances, you are under the same law and you can use it, law of attraction นะก็คือไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ไม่ว่าสถานะของคุณจะมีสถานะเช่นไรในสังคม คุณใช้อยู่ภายใต้กฎเดียวกัน กฎแรงดึงดูด กฎธรรมชาติ กฎจักรวาลนะเหมือนเรา ในทางวิทยาศาสตร์นะคะที่เขาเชื่อกันน่ะเวลาของตกลงไปอ่ะมันก็ต้องพื้นถึงพื้นเหมือนกันเลยนะไม่ว่าจะ คน และคนก็เหมือนกัน ตกตึกลงมาเนี่ยไม่ว่าคุณจะเชื้อชาติไหน ผิวสีอะไรคุณตกลงมาคุณก็ต้องลงสู่พื้นเหมือนกันนะฉะนั้นกฎแรงดึงดูดที่เราจะเราในในร่างกายที่ มีเป็นกายเนื้อเนี่ยกายมนุษย์เนี่ยและเรามีจิตวิญญาณเนี่ยเราจะดึงดูดอย่างไรนะเราก็ดึงดูดโดยใช้จิตวิญญาณพลังจิตของเราเนี่ยแหละค่ะนะในการที่จะดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาเราได้นะคะทุกคนอยากมีเหมือนกันหมดนะคะอยากมีความมั่งคั่งดึงดูดความมั่งคั่ง ดึงดูดคนรักนะคะคน ผู้คน ดึงดูดสถานการณ์ดีๆผู้คนดีๆนะ แล้วก็การงานดีๆเข้ามาในชีวิตทุกคนต้องการเหมือนกันหมดค่ะแต่ตอนนี้เราจะทำยังไงนะคะวันนี้ครูก็จะมาให้เทคนิคนะคะเทคนิค มีหลายเทคนิคค่ะแต่วันนี้เป็นเทคนิคสำหรับคนที่ยังใหม่นะคะยังใหม่กับกฎแรงดึงดูดแล้วก็อยากจะลองนำไปใช้ดูนะคะ ต้องทำด้วยความเชื่อค่ะไม่ต้องเสียเงินนะคะทำเองได้ทุกคนทำเองได้นะคะอยากจะดึงดูดอะไรอยากจะมีชีวิตแบบไหนนะคะ ขั้นแรกลองทำดูนะคะใช้ affirmation affirmation นะคะภาษาอังกฤษ แต่เป็นภาษาไทยก็คือการตอกย้ำเนี่ยแหละค่ะใช้การตอกย้ำตอกย้ำซ้ำๆนะคะอ่าก็คือ affirmation เราเนี่ย จะโดยการเขียนการพูดทำสลับกันนะคะครูทำเวลาว่างจากงานนะคะเราก็เขียนเขียนลงไปเขียนด้วยใจนะคะใส่ความรู้สึกลงไปด้วยหรือเราจะพูดประกอบกันไปด้วยนะคะอย่าง ช่อง YouTube หลายช่องเนี่ยนะคะที่เขาทำ affirmation นะคะเป็นทั้งของภาษาไทยและของชาวตะวันตกเนี่ยทำเป็นที่แพร่หลายมากเพราะว่าบางคนเนี่ยใช้วิธีฟังก่อนเข้านอนนะคะแล้วเพื่อจะให้จิตใต้สำนึกเนี่ยของเขาเนี่ยเชื่อนะคะการทำซ้ำๆการพูดซ้ำๆนะคะจะทำให้จิตใต้สำนึกของเราเนี่ยนะคะเชื่อค่ะว่าเราเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครูเองนะคะยังไม่เคย เรียกว่ากลับเมืองไทยบ่อย แต่กลายเป็นว่าคนที่อยู่ในกลุ่มเรียนออนไลน์ด้วยกันเนี่ยเขาพูดสำเนียงไปทางสิงห์บุรี ครูก็เลยไปทาง <laughs> ฟังบ่อยๆ ก็เลยไปที่สิงห์บุรีบ้างนะคะอืม มันไปของมันเองนะคะ เพราะเราได้ยินบ่อยนะ ฉะนั้นเนี่ยการ affirmation เนี่ยนะจะช่วยได้นะคะ แล้วใครยังไม่เคยนะคะ เดี๋ยวครูจะแนะวิธีให้นะคะว่าทำยังไง อย่างแรกนะคะเราก็ affirmation ก็คือคำตอกย้ำเนี่ยแหละค่ะ คำตอกย้ำเป็นพลังคำพูดนะ เราพูดจากใจ แต่นี้เราอยากจะเป็นอะไรล่ะนะคะ เราก็ เราพูดแล้วเราก็อัดไว้ในโทรศัพท์นะคะ แล้วเราก็ฟังบ่อยๆค่ะ ฟังบ่อยๆ ก็ถ้าเราทำฟังเสียงของเราเองอ่ะมันก็ดีค่ะ ถ้าเรามันจะได้ตรงกับเรา แต่ถ้าเราไปฟังใน YouTube ฟังเสียงคนอื่นเนี่ย บางทีเขาพูดโดยรวม แต่จริงค่ะทุกคนต้องการถูกลอตเตอรี่ ต้องการความมั่งคั่ง ต้องการความร่ำรวย เขาก็พูดรวมๆ แต่ถ้าเราพูดของเราเองเนี่ย เราอยากจะได้แบบไหน เราก็พูดแบบของเราเลยนะคะ ว่าเราจะเป็นแบบไหนนะคะ อย่าง Kru Sunny เนี่ย Kru Sunny ก็มี pattern ของครูนะคะ เวลาครูพูด ว่าครูอยากเป็นแบบไหนนะคะ คุณก็จะครูก็จะพูดนะ ทุกวัน มันเป็นตอกย้ำตัวเองนะคะ ฉันสวยขึ้นทุกวัน ฉันเก่งขึ้นทุกวัน ฉันหุ่นดีขึ้นทุกวัน ฉันสมองอัจฉริยะ ฉันทำสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จ ฉันมีรายได้ หนึ่งแสน ปอนด์ต่อเดือน ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันเป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านนะ ฉัน หุ่นดีขึ้นทุกวันนะ พูด บ่อยๆนะคะ หรือคุณอยากจะ มีคน รักใหม่นะคะ หน้าตาเป็นยังไงก็พูดไป ฉันมีคนรักใหม่ รักฉันมากที่สุดนะ คุณก็พูดไปคุณอยากได้แบบไหนว่าคุณคำที่เราพูดเนี่ยต้องใช้ว่าฉันมี ฉันเป็นนะ ฉันมี ฉันมีเงินหลายล้านบาท ในบัญชี ขอบคุณจักรวาลขอบคุณนะ เราพูดแล้วเราก็เชื่อนะว่าเราได้รับมาแล้วนะคะ พูดอะไรซ้ำๆนะคะ พูดสิ่งที่เป็น positive นะคะสำหรับคนที่เริ่มต้นใหม่นะคะ ในการใช้กฎแรงดึงดูด ก็คือพูดซ้ำๆนะคะ พูดในสิ่งที่เป็น positive สิ่งที่ เชิงบวกกับเรานะคะ บอกเลยว่าเงินเดินทางมาหาฉัน เหมือนสายน้ำไหล ขอบคุณ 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 ฉันรักเงิน ขอบคุณนะ ขอบคุณ ค่ะ พูดสิ่งลองไป อ่า ลองทำดูนะคะ และสิ่งนี้เราไม่ต้องเสียเงินเลย เราพูดบ่อยๆนะคะ ฉันสวยขึ้นทุกวัน ฉันสมองอัจฉริยะ ฉันทำสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จ ฉันจับทำสิ่งใดก็เป็นมหาเศรษฐี นะ แล้ว จิตใต้สำนึกของเราอะ เขาจะทำงานให้เราเองค่ะ เขาจะไปดึงดูดสิ่งที่เราบอกเนี่ยนะคะ เขาเป็นทาสผู้ซื่อสัตย์ นะคะ เราสั่งได้เลยนะคะ เจ้านายที่อยู่ในตัวเราก็คือจิตใต้สำนึกเนี่ยแหละค่ะ นะคะ ฉะนั้น ลองไปทำดูนะคะ เคล็ดลับสั้นๆวันนี้นะคะ มีหลายเคล็ดลับค่ะ จะมาแบ่งปัน แต่วันนี้นะคะ เอาเคล็ดลับอันนี้ลองไปทำดูค่ะ affirmation ทุกคนทำได้นะคะ ทำโดยการเขียนก็ได้ และใส่ความรู้สึกไปในปลายปากกาของเรา แล้วก็อ่านซ้ำๆ อ่านซ้ำๆ อ่านในใจก็ได้นะคะ ถ้าใครทำงานอยู่ หรือก็พูดกับตัวเองตอนเช้านะ ตอนเช้า ตอนเย็น ก่อนเข้านอน พูดซ้ำๆ ทำซ้ำๆ อะไรที่มันซ้ำๆ ซ้ำๆ มันจะเข้าไปจิตใต้สำนึกเราค่ะนะคะ กฎแรงดึงดูดมันไม่ยาก แต่เราต้องมีความอดทน แล้วก็ต้องมีความเชื่อค่ะ ทำด้วยความปล่อยวาง ทำด้วยความเชื่อ แล้วผลลัพธ์มันจะเกิดแน่นอนนะคะ ก็หวังว่าจะได้เจอมหาเศรษฐีมากดไลค์กดแชร์ให้ครูนะคะ แล้วก็ ก็ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีนะคะ วันนี้ Kru Sunny มาแบ่งปันสั้นๆค่ะ แล้วก็ขออวยพรทุกคนโชคดี มีความสุขนะคะ ทุกๆวันเป็นวันแห่งความสุขค่ะ วันนี้วันหยุดวันอาทิตย์นะคะ ใครอยู่กับครอบครัวก็ขอให้มีความสุขนะคะ มีเวลากับคนที่เรารักนะคะ ใช้ชีวิตทางสายกลางค่ะ ไม่สุดโต่งเกินไปนะคะ ไม่ทำงานมากเกินไป มีเวลาให้ครอบครัวบ้างนะคะ พอกลับมาบ้านก็คือบ้าน อยู่ที่ทำงานก็คือที่ทำงานนะคะ ไม่เอาที่บ้านมาไว้ที่ทำงาน เพราะครูก็เป็นมาแล้วค่ะ แต่พอมาศึกษาเรื่องกฎแรงดึงดูด ศิลปะการใช้ชีวิตจิตวิญญาณ มันทำได้ค่ะ มันตัดตรงนี้ได้ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบปัจจุบันมากขึ้นนะคะ ทำได้ไม่ทุกขณะ แต่มันดีขึ้นกว่าแต่ก่อนนะคะ เพราะว่าความตื่นรู้ของครูเองนะคะ มันปิ๊งแวบ แล้วก็การทานมังสวิรัติมันก็ทำให้เราเนี่ย ร่างกายของเราเนี่ยมันมันคลีนขึ้นนะคะ ระบบต่างๆของครูก็ดีขึ้น ค่ะ วันนี้มาแบ่งปันก็อวยพรให้ทุกคนมีความสุขนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา และเราเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้มาแบ่งปันสั้นๆค่ะ ครูไม่ได้สวัสดีแบบไทยๆนะคะ แล้วก็บ๊ายบายค่ะ Have a nice evening Have a good night นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย